กราบนมัสการเจ้าค่ะ คือถ้าถ้าเราตายจิตสุดท้ายเนี่ย คือ เราถ้าเราไม่คิดอะไรเลยอย่างเงี้ยเราเราได้ เราได้ตามนั้นใช่ไหมคะ
ไม่คิดอะไรเลยมันก็ต้องมีที่ตั้งวิญญาณสักที่หนึ่ง เพราะว่า วิญญาณมันไปตั้งในสี่ที่ไง นะ เมล็ดพืชเนี่ยถ้ามันไม่ตั้งในรูปก็ไปตั้งในเวทนาสัญญาสังขาร
ถ้าทั้งหมดนี้ไม่ไม่ไม่ตั้งเลยนิพพานเลยได้ไหมคะ
ไม่ตั้งเลยคือนิพพานใช่
ค่ะ
ใช่นิพพาน
แต่ทีนี้ <laughs> โยมมีปัญหาอย่างนี้ค่ะพระอาจารย์ คืออย่างอย่างครอบครัวโยมอะค่ะ โยม คือโยมถอยห่างจากครอบครัวโยมออกมา จากพ่อกับแม่อย่างเงี้ย โยมจะนิพพานได้ไหมคะ โดยที่โยมไม่ไม่ไม่ได้ตั้งในตรงนี้เลยอะค่ะ โดยที่ไม่ คือ ยังไงดีอะคะ <laughs> คือโยมไม่
จะนิพพานไม่ได้สดับเลยไม่ได้ ต้องได้สดับ แม้คำหนึ่ง ไม่เที่ยงสักหนึ่งคำอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาเนี่ย ต้องรอบรู้แม้คำคำหนึ่งก่อน
แต่ แต่โยมมีปัญหากับครอบครัวอยู่ค่ะ ถ้าโยมไม่คิดถึงครอบครัวอย่างเงี้ยโยมก็นิพพานได้ไหมคะพระอาจารย์ คือโยมไม่
การคิดไม่ได้มีเรื่องครอบครัวอย่างเดียวเนี่ยยังคิดเรื่องงานหรือเปล่าล่ะ
ไม่ไม่ได้คิด
ยังคิดเรื่องกุศลอย่างอื่นไหมล่ะ
ไม่คิดอะค่ะ แต่โยมมีมี ปัญหากับกับครอบครัว กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะก็
กลัวโยมมัน
ก็ใช่สิอาตมาโยมบอกโยมมีปัญหากับครอบครัวกับพ่อกับแม่แต่อาตมาถามว่าแล้วโยมคิดเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่า
อืม
โยมบอกว่าไม่มีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเท่ากับโยมไม่มีที่ตั้งวิญญาณอีกสามอัน
ไม่ได้คิดไม่
มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัตตานังนะ <laughs> โยมจะมีวิญญาณตั้งปฏิทิตังในรูปอย่างเดียวเหรอ
อืม
นะ มันเป็นไปไม่ได้อะถ้าเกิดโยมกำลังสิ้นภวะตัณหาโยมกำลังเป็นอรหันต์นะ
ค่ะโยมจะเอาอรหันต์เลยค่ะ
นะ
คือโยมจะ <laughs> โยมจะนิพพานเลยอย่างเงี้ยค่ะคือโยมไม่อยากเกิดแล้วอะค่ะ
ใช่ไหม เออก็จะนิพพานเลย อ่าก็ต้องถามว่าคิดเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าในหัวไม่มีความคิดเลยว่างหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
<laughs> หมายถึงก่อนตาย
เออมันก็ยังไม่ได้ไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืมก็ยังอีกไกลไง อืมก็ไปถามไล่ไปทีละอันน่ะ
ค่ะ
ว่าตรงนั้นมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรนี่ ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อนิพพานถูกต้องมา
ค่ะ
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
อ่า